สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะมาให้ความรู้เด็กๆในวิชาสุขศึกษา เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ แต่ก่อนเรียน เด็กๆมาฟังเพลงพร้อมกันก่อนนะคะ
อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโต เนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมัน กินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรส มีทั้งหมดสารอาหาร แร่ธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุ้นล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโต เนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมัน กินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรส มีทั้งหมดสารอาหาร แร่ธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุ้นล้วนมีค คุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้ รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย
เด็กๆคะ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วนะคะ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเรา จะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ อาหารแต่ละชนิดที่รับประทานในแต่ละวันให้ประโยชน์ความจำเป็นที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆจึงต้องเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายนะคะ อาหารหลักห้าหมู่ นะคะ อาหารหมู่ที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ นม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ถั่วเมล็ดแห้งและงา นะคะ อาหารหมู่นี้เมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปแล้วนะคะ จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโต แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอซ่อมแซมอย่างไร เช่น เวลาเด็กๆเป็นแผลนะคะ ก็จะช่วยให้แผลของเด็กๆนั้นหายได้ง่ายนะคะ อาหารหมู่ที่สอง ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ขนมปัง นะคะ อาหารหมู่นี้เมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปแล้ว จะช่วยให้เด็กๆนั้น มีพลังงานนะคะ ในการที่จะเรียนหนังสือ ในการที่จะไปวิ่งเล่น นะคะ อาหารหมู่ที่สามได้แก่พืชผักต่างๆ เช่น เด็กๆบางคนชอบกินแครอทนะคะ ผักคะน้าฟักทอง บรอกโคลีนะคะ ถั่วนะคะ เมื่อเด็กๆรับประทานอาหาร หมู่นี้ก็คือผักต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเด็กๆนั้น นะคะ มีภูมิต้านทานโรคและที่สำคัญนะคะ จะช่วยให้เด็กๆนั้นขับถ่ายได้สะดวกนะคะ อาหารหมู่ที่สี่ได้แก่ผลไม้นะคะ ผลไม้ที่เด็กๆหาทานได้ง่ายนะคะ ก็มีกล้วยมะละกอ นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะปลูกที่บ้านนะคะ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรด ส้ม องุ่น แอปเปิ้ลนะคะ อาหารหมู่นี้นะคะ เมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะได้รับ วิตามินนะคะ แล้วก็ช่วยในการขับถ่ายได้ง่าย เหมือนกับหมู่ที่สามนะคะ อาหารหมู่ที่ห้านะคะ ได้แก่ไขมันจากพืชและสัตว์ ไขมันจากพืชก็เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่ว น้ำมันรำข้าว น้ำมันงา ส่วนไขมันจากสัตว์นะคะ ก็เช่น น้ำมันหมู น้ำ น้ำมันปลา นะคะ แล้วก็เนย ซึ่งเด็กๆรับประทานอาหารหมู่ที่ห้าเข้าไปนะคะ จะช่วยให้เด็กๆนั้นมีพลังงาน แล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ จากนะคะ จากความรู้ที่เด็กๆได้รับนะคะ จากอาหารหลักห้าหมู่นะคะ ในแต่ละวันเด็กๆควรจะรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ และให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะคะ และต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะคะ ทุกๆวันนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้เด็กๆนั้นจะได้มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่สมบูรณ์นะคะ วันนี้ครูก็จะขอจบเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ